กินมาม่าออเรนทอลกันจ้าทุกคน นี่วันนี้ได้เป็นมาม่าออเรนทอล นี่เป็นรสนี้ หมูทงคัตสึออเรนทอลออกใหม่ ไปได้มาจากเซเว่นทุกคน พอดีไปเห็นก็เลยจัดมาเลย อันนี้ต้มแบบร้อนๆ ท็อปปิ้งด้วยนี่ ไส้กรอกชีส มาค่ะทุกคน เหมือนคล้ายๆน้ำชาบูเลยอะ อร่อย อร่อย ใช้ได้ นัวๆ เส้นเขาจะแบบว่านุ่มอยู่แล้วนะ ของออเรนทอลเนี่ย ทุกคน ต้มแบบร้อนๆ เปื่อยๆ เลย ใครชอบกินมาม่ารสไหน ยี่ห้อไหน คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะทุกคน แชร์กันมาได้ เผื่อรสไหนเรายังไม่เคยกิน เราจะได้ไปซื้อกิน ชีสทะลัก ทุกคน หนึ่งห่อก็จะได้เยอะ เยอะมากนะ กินกับลูกชายสองคนนี่พอดี เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อเป็นรสหนึ่งที่มันมีเนื้อหมูมาในถ้วยอะทุกคน เดี๋ยวจะมาเอาถ่ายให้ทุกคนดู จำไม่ได้แล้วว่ารสอะไร ถ้วยมันเป็นทรงหมุนๆ เด้อทุกคน นี่ทุกคน อร่อย อยากใส่อะไรก็ใส่นะทุกคน ตามใจชอบ อร่อยมาก ไปหาซื้อกินกันนะทุกคน ถ้าใครไปเดินเซเว่น นี่ ทงคัตสึออเรนทอล สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกินต่อก่อนนะจ๊ะ